สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 ครับก็เป็นคิวของศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับมวยมี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 for you ครับมาตอน 6 โมงเย็นแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับมาตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเพชรเสรีตอแย้มสวนนะครับเจอกับยอดฟ้าสิทธิ์วัดสระแก้วนะครับคู่นี้สู้กัน 113 นะครับเพชรเสรีมา 113.3 ลดไป 0.3 นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมต่อแย้มสวนที่กรุงเทพนะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับผลงานก็มีชนะน็อกเจ้า เพชรดารานะครับไฟล่าสุดส่วนคู่ชกนะครับยอดฟ้านะครับมา 111.2 นะครับก็ขาดไป 1.8 นะครับมวยจากเชียงรายนะครับซ้อมที่อ่างทองนะครับก็ประเภทมวยบู๊นะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เพชรหนองโพมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเสรีนะครับเท่ากับว่าได้น้ำหนักปอนด์กว่าเลยนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเจอกับขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับคู่นี้สู้กัน 123 นะครับเจ้าชาติพยัคฆ์เนี่ยมา 123.2 ก็ลดไป 0.2 นะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมลานนาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับ ผลงานมีพลิกแพ้เจ้าเพชรแสนคมนะครับไฟล่าสุดส่วนคู่ชกนะครับขุนพลเอิร์ธนะครับขุนพลเอิร์ธเนี่ย มวยโคราชนะครับซ้อมอยู่กับหอยหวานโภชนานะครับประเภทมวยขวานะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้ารักดินแดงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ชาติพยัคฆ์นะครับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับและก็คู่ที่3นะครับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเจอกับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับคู่นี้สู้กัน 131 นะครับ เจ้าศิลาเงินเนี่ยมา 131.1 ลดไป 0.1 นะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมลานนาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับประเภทมวยขวานะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับทีเด็ดอยู่ที่ลูกยัดไส้นะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ชาละวันมานะครับขณะที่คู่ชกไพโรจน์น้อยก็มวยจากโคราชนะครับ แต่ว่าไปซ้อมสอประสบโชคที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อเช้ามาขาดนะครับมา 130.6 นะครับก็ ขาดไป 0.4 ครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้เจ้าเพชรภูผานะครับเพชรภูผามานะครับคู่นี้ชอบไปที่ศิลาเงินนะครับ <coughs> ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของฤทธิเดชสอสมหมายนะครับเจอกับเจ้าชาติมังกรจอห้าพยัคฆ์นะครับดาร์บี้แมตช์เมืองศรีสะเกษนะครับฤทธิเดชเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสอสมหมายนะครับก็ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงครับออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับหมัดหนักศอกคมครับขณะที่ชาติมังกร หรือว่าเจ้าฟ้างามน้องชายของเจ้าเพชรงามเดิมนะครับก็มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมช.5พยัคฆ์ อยู่กับทีมงานเสียชายสุโขทัยนะครับประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับมวยบูเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับวงในก็ปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะ2คมสอสมหมายมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ชาติมังกรนะครับชาติมังกรช.5พยัคฆ์นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบชาติมังกรนะครับและก็ศิลาเงินนะครับชาติมังกรและก็ศิลาเงินนะครับส่วนช่วงที่2นะครับช่วงที่2ก็รับชมได้ทาง w w w Go Sport นะครับคู่ที่1นะครับซูเปอร์บาสพญาหนอนยิมนะครับเจอกับตะวันเดือดสิทธิ์ชัยโยนะครับเจ้าซูเปอร์บาสเนี่ยมวยจากอุบลนะครับ ซ้อมพราน26ที่โคราชนะครับพราน26ที่โคราชคู่นี้สู้กัน125นะครับซูเปอร์บาสมา 126.5 ก็ลดไป 1.5 นะครับ ก็ประเภทมวยฝีมืออาวุธหนักแรงครับขณะที่ตะวันเดือดเนี่ยมา 125.4 ก็ลดไป 0.4 นะครับมวยจากนครสวรรค์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ซูเปอร์บาสนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับศิลาเงินสิทธิ์ชัยโยนะครับเจอกับเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับศิลาเงินมวยเพชรบูรณ์นะครับซ้อมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับขณะที่เหล็กเพชรนะครับ ก็มวยจากเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับซ้อมสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าที่เพชรบูรณ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ศิลาทองนะครับขอไปศิลาทองนะครับและก็คู่รองนะครับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับเจอกับโมฮัมเหม็ดเลซ่านะครับนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโมฮัมเหม็ดเลซ่านะครับและก็คู่เอกนะครับก้องไกลสอสมหมายนะครับเจอกับเจ้าซาคาเรียโทคายะไฟคลับนะครับนักชกจากประเทศมาเลโมร็อกโกนะครับคู่นี้เจ้าก้องไกลต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ146ต่อ148นะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องไก่นะครับก้องไก่สอสมหมายน่าจะปลดล็อกแจ้งเกิดได้นะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับชอบก้องไก่นะครับและก็โมฮัมเหม็ดเลซ่านะครับก้องไก่และก็โมฮัมเหม็ดเลซ่านะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ